ยายได้กินข้าวกับหยังบัดนี้
หมกไก่
หมกไก่
เออ นี่ล่ะข้อยกินแล้วแล้ว
หมกไก่
แซ่บ
แซ่บบ่หมกเอง
เออ
ฝีมือกันทำกับข้าว แต่ว่าส่วนมากมีแต่ อาจารย์ผาดมาเฮ็ดบ่กันก้อย <laughs> คุยกันเบิ่งแล้วนะครับ คุณยายหนุ่มเพิ่นว่า เลขงวดนี้ มีตัวมา ตัวมานี่ตัวเดียวแขน
มักเก้าหลายกว่า
ๆฮะ
มักเก้าหลายกว่า
มาเก้า
เออ
วันพฤหัสคือสิมีเก้าเด้อนะ
เอามันมีตัว
บ่
อืม
เบิ่งอีหยัง จะฟ้าเปิดเพลงใส่เด้อ
มันมีเก้าเด้
มีเก้า
เออ ข้อยมักเก้านะ
ตำรามีเก้า
เออ
งวดมึงหันเพิ่นบอกไป หลายคู่อยู่ แต่ว่าตอนเพิ่นบอก บ่เข้าแต่ว่าตอนเพิ่นซื้อเข้า <laughs> ได้ทุนอยู่บ่มึงหันคุณยายได้ทุนอยู่บ่
ได้ทุนอยู่ได้
โอ้ได้ทุนอยู่
บ่ได้กำไร
แต่บ่ได้กำไรเนาะ
มันออก3 5 3เนาะบัดทีนี้ข้อยเลยมักเลขสามตัวข้อยสิเอาเก้าใส่ข้อยถูกทั้งสามอยู่เดะล่ะ งวดนั้น
อืม
วันพฤหัสน่ะ
ถือสามตัวบ่
เอ้ย
เอา
15ข้อยเคยถูก
ขายของไปนำ
ข้อยเคยถูกจ้ะ ข้อยยัง
คันสามตัวเป็นหยัง
ข้อยยังติ๊กไว้เลยเนาะงวด
เอาส่วนมากนี่เก้ามันสิอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบ
อยู่หลักร้อย
เก้าเนี่ย
อืม
อยู่หลักร้อย
อืม ข้อยเคยถือ
อืม
งวด 935นั่นบัดที่นี่ข้างล่างมันออก92ข้างบนมัน935ข้อยเคยถือ
อืม
มันข้อยเบิ่งมัน935เนาะ มัน53ข้อยเบิ่งเป็นอันเพราะว่าข้อยเขียนไว้อยู่
เพิ่นเปียวข้อมูลมาให้เบิ่งอยู่นะครับ เพิ่นเปียวข้อมูลมาให้เบิ่ง ซอกข้อมูล ซอกตำราแล้ว
พี่หนม
ใส่ใส่มันอยู่
อ่ะอีเด้อ5 บาท
แต่ว่าที่แน่ๆนั่นเก้ามันอยู่หลักร้อย
ที่แน่ๆนี่เก้ามาอันบ่
เออโอ้นี่ข้อยเขียนไว้อยู่ข้อยติ๊กไว้อยู่
บ่
พฤหัสนี่935
935
เออตอนข้อยถูกน่ะ
เอามันก็สิบ่มา935คือเก่าแม่นบ่คะนะ
ก็บ่ฮู้แล้วแต่ว่าวันพฤหัสข้อยเคยถูกอันนี้332อันพวกเราก็ยังพากันถูกอยู่นั่นนี่
อืม
เห็นบ่ เลขอันผีบ้ามันมักสิเป็นเป่าหน้า เดี๋ยว
สัญจรเด้องวดนี้
สัญจรบ่
แม่น
สัญจรมันสิออก83ซะบ่ซั่น
แน่ สัญจรลำปางเด้
คันสัญจร 36มันก็เคยออก8338มันก็เคยออก
อืม
หวยสัญจรคันสัญจร
อันสัญจรนี่3 3 3 8
เออ
3 6
คันหวยสัญจรมันสิมี38 36หวยสัญจร
เอาก็สิบ่เด่น3บ่คั่นน่ะคือสิเด่น9 936 938 จังสิบ่935บ่
อ้าวก็ มันก็แค่อันสองตัวดิ สองตัวดิแต่ว่าสามตัวพี่
หืม โอ้
เอออันนี้สองตัวดินี่ อัน เที่ยหนึ่งมันก็ออก36เที่ยหนึ่งมันก็ออก83หวยสัญจร
อืมคันสัญจร
อืม
สัญจรใส่วันพฤหัสนี่เปลี่ยนรถแม่นบ่
เออมักสิเป็นหวยสัญจรน่ะ
อืม แต่ว่าเก้านี่สิมาบนหรือมาล่างหึ คันว่าเก้ามา
แต่ว่าข้อยมักบน
เก้าบ่
อืม ข้อยมักบนเก้า งวดมันออก935นี่ ข้างล่างนี่มัน92เดะ
อืม
เออ
งวดนั่นติ
เอองวด
สถิติมันน่ะ
เออบัดทีนี้งวดมันออก3งวดมันออก332นี่ข้างล่างมันสิ36
อืม
งวดหนึ่งน่ะมันสิออก227ข้างล่างมันสิ83
เอาแสดงว่ามันติดสามตัวน่ะ
อ้าวมันติด3อยู่เดะ มันติด3อยู่บัดทีนี้อันคือลอตเตอรี่ข้อยเบิ่งที่มันออก3ตัวหน้า3ตัวหลังแหม ติด3ติด4ติด9คือเก่า
อืม
349จั่งซี้ล่ะ
โอ้มันสิมีสามกับเก้าอยู่ตลอดแม่นบ่
อืม เออ349จั่งซี้ล่ะหรือ54ก็มี9อีกคือเก่า
อืม
ข้อยมื้อนี้ข้อยนอนเบิ่งยอดสถิติอยู่นี่ล่ะอยู่เรือน
โอ้นั่งไล่อยู่ผู้เดียว
เออผู้เดียวนั่น
แสดงว่าเรียนมาทั้งสองตัวเลยทั้งเก้าทั้งสาม
อืม
มันอาจสิเป็น เก้าอยู่บนสามอยู่ล่างบ่ฮะ คันตามที่ สถิติอั่น เว้าอยู่นี่มา
3นั่นมักสิอยู่บนคันสิว่าสิอยู่บนแต่ว่ามันก็เคยออกอยู่63ก็ได้กลางล่างก็ได้
อืม 63ติ
อือ
มันก็เคยเป็นอยู่แม่นบ่
จั่ง 8 83จั่งซี้มันก็ออกเป็นข้างล่างมันบ่ขึ้นข้างบนให้จักเทื่อเดะ
อืม สามนี่มันสิอยู่ล่างแม่นบ่
เออก็ข้อยสิว่า3มันอยู่ล่างบัดที
อืม
คันว่าอยู่ล่างเลยอันเต็ม100%ก็บ่แม่นข้างบนน่ะมันก็ออก935แม่นบ่
อืม935แม่นอยู่
เออ935เจ้าก็สิเคยได้ยินอยู่ตั่วข้อย
ได้ยินได้ยิน
เออนั่นล่ะมันก็ไปอยู่บนนำหมู่อยู่เดะล่ะ อยู่ล่างก็มีอยู่บนก็มีคันเว้าพื้นสิเล่น3ก็เล่นแต่ว่าเก้านี่มันบ่ มันก็มีอยู่ซุหม้อง
อืม เก้านี่สามารถมาได้ข้างบนเนาะ
อืม
แต่ว่าสามนี่มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เดี๋ยว ใส่รายละเอียดก่อน ต้องคั่นไว้นะเดี๋ยวจังสิบ่งง
บัดทีนี้ข้อยก็เบิ่งคลิปนั้นคลิปนี้ข้อยก็เลยว่าเอ้า
โอ้เบิ่งอยู่ติ
คือมีสามแฮ่งเจ้าหนึ่งแฮ่ง133เลยเนาะ
บ่โอ้ปานนั้น
อือ
เบิดเลยอันบ่
อือ เจ้าหนึ่งน่ะ
เอานี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับคุณยายหนมเพิ่นมักนะครับ อันนี้เพิ่นมักเด้อครับเด้อใกล้ๆมือเจ้าค่อยมาเอาโตเพิ่นฟัน อันนี้เพิ่นว่า เก้านี่เด่นบนนะครับเด่นบนคือเก้า เด่นบนล่างคือสามนะครับสามนี่มาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเก้านี่เพิ่นว่ามาบน อาจจะเป็นหลักร้อยก็ได้หรือหลักหน่วยหลักสิบเพิ่นก็บ่รู้แต่ว่าเพิ่นว่ามันเด่นเก้านะครับข้างบนเนาะ แต่ว่าข้างล่างนี่มาสามหรือก็สามนี่อาจสิมาบนล่างก็ได้เพราะว่ามันเคยตามสถิติมันเคยออก935แม่นบ่
อืม
มันเคยออก935บัดที่นี่คุณยายเพิ่นเลยว่าเบิ่งสถิติแล้ว มันก็คือเก่าล่ะเพราะว่ามันเป็นวันพฤหัสเป็นสัญจรพร้อมเนาะ
อืม
ตามที่คุณยายให้ข้อมูลเด้อครับเด้อ แอดมินก็สิเว้าแฮงจักหน่อยเว้าหลายจักหน่อยเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงอยู่ทางนอก
จ้ะ
เพลงสิเข้า
จ้ะ
เพลงสิเข้าอ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนี่ย นะครับเด่นบนนี่คือเก้า เด่นบนล่างสามสามนี่สิมาได้ถึงบนถึงล่างนะครับแต่ว่าเก้านี่สิมาบนเพิ่นว่าจังสั้นเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ อันนี้เลขเด่นของคุณยายหนวมเดี๋ยวใกล้ๆมือหวยสิออกจะค่อยมาตามกันอีกเทื่อนึง
นางวัน เลขสัญจรนี่ส่วนมากสิมักเป็นเลขหาบอยู่เดะเนาะ
บ่เป็นเลขหาบบ่
เออส่วนมาก
ไม่มันสิบ่ออก9119บ่
ว้าย
191ซะบ่
191ก็ เอ้า
591ติ บุ้ย
งวดใดฮื้ออัน191น่ะแหม
191อะเคยออกเด้เห็นบ่
เออฟ้อนแอ๊แอนอยู่นำหมู่นี้เนาะ
เออถูกหลายพร้อมเนาะ โอ้ไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยถูกหวยทุกงวดเด้น่ะก็ได้
แต่ว่ายัง
แต่ว่าเพิ่นบ่ออกคลิป
แต่ว่าก็ยังแพ้ ก็ยังแพ้อัน102อยู่เนาะ102แหมฟ้อนแอ๊ฟ้อนแอนอยู่ในบ้าน
จักเทื่อ
สั่งซื้ออัน
เดี๋ยวเอิ้นถามมัน หลานชายก่อน มักตัวใดงวดนี่ มักตัวใดยกนิ้วก็ได้บ่ต้องปาก
กระชิดหนึ่งคือว่านนะครับผม
แน่หนึ่งเอามาใส่เอาเก้าฮอดแล้วหั่นน่ะ91ครับ31ฮอดแล้ว
เพิ่นสิมัก191บ่นี่
ครับผม
ฮะ
เพิ่นสิมัก191
จักแล้วบ่รู้แล้วเพราะว่า191เพิ่นยิ้มแหม
เพิ่นมาเบิ่ง
เสียงคือกันเนี่ยนะเสียงคือกัน
เพิ่นมาเบิ่งอันนั่นเดี๋ยวข้อยเฮ็ดให้ข้อยเฮ็ดอันสามตัวมันมี191
บ่ แสดงว่าเขาตับเพิ่นแล้วนั่นน่ะ
เออเพิ่นมาเห็นข่อยเฮ็ดอยู่
ถือเลขทุกงวดที่ไทยเฮียนนั่นเนาะ
เออ
บ่ผู้หนึงถือกับผู้หนึงถือ
ข่อยเฮ็ดเลขสามตัวมันมี 191อันมันมาเห็นของข่อยวังเวียงหั่น
เอ อ ครับ
มันยิ้มอยู่ปิบๆอยู่มันบ่
ครับโอ้แสดงว่าเขาแก็บเพิ่นแล้วพะนะอาจจะเป็น191แต่ว่าเอาตัวเด่นไปก่อนเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ของคุณยายหนมนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆมื้อหวยออกจะค่อยมาตามกันอีกเทื่อนึงนะครับงวดนี้เพิ่นให้เด่นเก้าบนนะครับ เด่น3นี่มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ไป
เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาไป
ไปสองคืนให้เจ้า
วิเคราะห์เบิ่งนะครับเปรียบเทียบเบิ่งหาเทียบเป็นโชคลาภอีหลีเนาะครับเนาะคุณยายเพิ่นก็บ่พลาดจักเทื่อแต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยเอาคู่เดียวดอก เพิ่นให้ตัวเด่นไว้แล้วบัดเวลานั้นเพิ่นก็ไปจับใส่กันนะครับใกล้ๆมื้อจังค่อยไปฮู้ว่าเพิ่นหนักตัวใดนะครับ อ้าวพี่น้องขอให้โชคดีโชคหมานเด้อครับ เด้ออย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ พิมพ์คำว่ารอไว้เลยกับคุณยายหนม18 ปีซื้อเลขบ่พลาดจักงวด นะครับ โศกๆมันๆล่ำๆรวยๆมื้อนี้ได้กับข้าวเมียพร้อม คุณยายหนมเอาเพิ่นเอาอันหมกไก่ให้
ยังไม่กินบ่หมกไก่
เนี่ยหมกไก่
กินได้บ่ ไง
หมกไก่เพิ่นว่าแซ่บแซ่บว่าซั่นเนี่ย
หมกใส่อันหยวกกล้วยย้วนยาง
เนี่ยพุ่นหมกใส่หยวกกล้วยว่าซั่นเดี๋ยวสิฟ้าไปกิน
เอาไปเพิ่นเนี่ยพ่อใหญ่พาดอัน
มันสิเหย <laughs> ตามกันเด้อครับ เด้อตามกันในคลิปต่อไปครับ
พ่อใหญ่พาดไปเอาหยวกกล้วยย้วนมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ